กลับมาได้ขนาดนี้ถือว่าบุญจริงๆมดดำเผยอาการเอสกันตพงศ์ฟื้นขึ้นมาแล้วพูดได้แค่ภาษาเดียวเอ สุภชัยน้ำตาไหลสิ่งที่คาดหวังเป็นจริงมดดำคชาภากล่าวตอนหนึ่งในรายการแฉวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกหก ขณะเล่าข่าวปาฏิหาริย์อาการป่วยของพระเอกคนดังเอสกันตพงศ์หลังเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกหก ภรรยาครอบครัวและแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ออกมาแถลงอาการป่วยที่ดีขึ้นหลังจากเอสหยุดหายไป ยี่สิบ นาทีหลับไป แปด วันระบบข้างในมีปัญหาอยู่แล้วถึงขั้นฟอกไตสมองขาดออกซิเจนบางช่วงบางตอน บางคนเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราเอสกลับมาได้ขนาดนี้บุญจริงบุญจริงเอสวูบกลางงานดีเบตช่องเจ็ดเขาทำดีเบต outdoor ที่สยามพารากอนวันที่ เก้า พฤษภาคม รักษาตัวใน ไอ ซี ยู เป็นเดือนเขาไม่เคยเป็นโรคหัวใจมาก่อนปรากฏภาวะหัวใจอักเสบเฉียบพลันทุกคนสามารถเป็นได้หมดของเอสเป็นขั้นรุนแรงหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นได้หมดกับวัยทำงานเด็กเล็กและไม่มีสัญญาณบอกเหตุด้วยตอนนี้ทุกอย่างเกือบปกติแต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ก่อนรอติดตามอาการโอกาสจะหัวใจเต้นผิดจังหวะอีกทำให้ไตสมองทำงานผิดปกติด้วยดีเจดาด้ากล่าวถึงอาการเอสด้วยว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วเรื่องสมองกลับมารับรู้ดีขึ้นตามลำดับจะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ระบบประสาทฟื้นฟูตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่หอพักผู้ป่วยปกติและทำกายภาพบำบัดด้วยจากนี้ต้องประเมินเอส จะรับรู้จำทุกอย่างได้หมดหรือเปล่าเอมมี่มรกตเผยถึงพี่เอสุภชัยบอกว่าวันที่มาเยี่ยมเอสจำพี่เอได้แต่ทั้งหมดต้องใช้เวลาฟื้นฟูพี่เอบอกด้วยว่าเรื่องเอสเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์เห็นแล้วน้ำตาก็ไหลสิ่งที่คาดหวังเป็นจริงเอส ก็ฟื้นขึ้นมาได้โดยมดดำบอกด้วยว่าพี่เอพูดเป็นในๆว่าเขาจำได้แต่ต้องดูว่าเขาจำใครได้บ้างฟื้นขึ้นมาตอนแรกเขาบอกนางพูดได้แต่ภาษาอังกฤษฟื้นขึ้นมาปุ๊บพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวฉันสันนิษฐานว่าตอนแรกอาจจะเบลอจำได้แต่ภาษาอังกฤษหรือเปล่าต้องรอติดตามอัปเดตอาการที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ